ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUKKIK Channel อีกเช่นเคยนะ ก็คลิปนี้กิ๊กก็จะมาดันแรงค์ สี่สี่ตามเคยนะ ตอนนี้กิ๊กก็อยู่ Elite Heroic สามสิบสาม ดาวนะ ก็มาดูกันว่าจะตึงขนาดไหนนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กิ๊กด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมกิ๊กก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย ตอนนี้ก็เข้าสู่เกมแล้วนะคะ เกมนี้น่าจะตึงอยู่นะ เพราะว่ามันก็ สามสิบสอง ดาวแล้วอะโอ้โห แล้วเขาออกขวาสามเลย เพื่อนไม่รอดแน่เลยอะแล้วเพื่อนก็ดาวแล้วด้วย มันยิงไม่ได้อะ คือมันต้องกระโดดยิงเอาอะ เพราะปรับหน้าต่างสูงขึ้นปะเนี่ยอยากยิงกิ๊กก็ยิงได้นะ แต่ถ้ากิ๊กเข้าไปลำเมื่อไหร่อะ ดาวหนึ่ง แล้วคนนี้เขาก็โดดออกไม่ทันอะ เขาก็โดดติด
Double kill.
เมื่อกี้ทีมฝั่งนู้นเขาน่าจะเข้าช้านะ โอ้โห แล้วกิ๊กโดนใบดาว
First blood.
ดาวอีกหนึ่ง โอ้โห เขามีสองตัว แล้วเพื่อนกิ๊กดาวหมดเลย
Triple kill.
ถ้าเมื่อกี้เพื่อนไม่ดาวก่อนนะ นั่นไง แล้วเพื่อนเข้าไปดาวอีกแล้ว ขาอ่อนเกิน คือแบบเกมมันเป็นอะไรอะ เวลายิงเนี้ย คือมันชอบล็อกตัวไกลอะ ทั้งๆที่ตัวข้างหน้าก็วิ่งมาหาเราอยู่อะ คือกิ๊กจะยิงตัวข้างหน้านะ แต่ว่ามันไปเข้าตัวข้างหลังอะ เพื่อนคือขาอ่อนเกิน ขวามีตัวนะ บนไม่น่ามี เขาน่าจะวิ่งขวาสี่เลย อย่าหาเล่นนะขวาสี่อะ คือมันเป็นเนินล่างอะ โดนอ้อมได้หมดเลย ถ้าเป็นตี้กิ๊กตี้กิ๊กไม่เล่นนะ กิ๊กจะอ้อมนะ แต่ว่ากิ๊กกลัวแบบกิ๊กอ้อมแล้วเพื่อนไม่เข้าซ้อนหลังให้อะ ไม่รอดแน่เรียบร้อย
Double kill.
คือแนะนำเลยนะ น้องๆอย่าเล่นตามนะ คือแบบ คือเล่นแบบตี้เมื่อกี้อะ เอาจริงเล่นบนมันดีสุดอะ มันดีกว่า เล่นวิ่งขวาสี่ก็โดนอ้อมหมดอะ เขาน่าจะกลัวหรือเปล่า ยิ่งเล่นกลัวๆแล้วเกาะกลุ่มเล่นนี่คือแบบ ถ้าไม่ตึงจริงนี่แพ้เลยนะเนี่ย แต่ถ้าแบบฝีมือพอได้แล้วก็วิ่งยัดสี่อย่างเงี้ย มันก็ชิวๆอะ เพราะว่าวิ่งลุมไงแบบวิ่งไปไม่ว่าจะเจอทางไหนมันก็แบบสี่หนึ่งสี่สองอะไรอย่างนี้ แต่เมื่อกี้คือแบบตี้เขาไม่ได้อะ มันไม่ได้อะ <laughs> คือฝีมือมันยังไม่ถึงอะ เขาก็ดันนะ แต่ว่าเขาดันไปแล้วอยู่กับที่อะ เขาไม่ได้ดันต่อ มันวิ่งไปให้แบบเราอ้อมมากกว่า แบบเราลุมเขาทุกทางอะ
First blood. Double kill.
ตอนนี้ก็สามสองแล้วนะคะ เกมนี้เรามากับตี้ อี เอ็กซ์ พี นะ แล้วก็อีกคนหนึ่งผู้หญิงแคน อี พี วัน นะ แล้วมีข้างในตัวหนึ่งนะ เพื่อนเข้าหลังได้นะ โอเค สวย ข้างหน้ากิ๊กมีว่ะ สวยดาวแล้ว
First blood.
Airdrop มีตัวหนึ่งนะ ชาร์จเลยละกัน ฮะ โอ้โห กิ๊กไม่รู้ว่ามันมีตรงนั้นด้วย เขาให้หัวกิ๊กเม็ดเดียวเลย สะดุ้งเลยอ่ะ คือจะมาเอาตัว airdrop
Triple kill.
ก็สำหรับคลิปนี้กิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่อยากเล่นเกมกิ๊กก็กดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะ